แล้วขอเข้าเรื่องเลยได้ไหม
ยินดีครับ
เรื่องมาดาม
ครับผม
ที่ที่ที่พูดในรายการว่าแจ็คเป็นคนบอกมาดามให้รู้ตัวว่าดิวเป็นคน
ครับ
unfollow ไอ จี ใช่ไหมคะอันนี้เราทราบจากไหน
ใครนะฮะ
ดิว
ดิว
ใครใครบอกนะฮะ
แม่มดบอกว่าว่าเธอไปเล่าให้เขาฟังว่า
อ๋อดูในข่าวใส่ไข่ครับจริงๆจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องข้อมูลอะไรตรงนี้ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ใช่
ไม่ได้รู้เบื้องต้นรายละเอียด detail ทั้งหมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยเลี้ยงลูกอย่างเดียวถ้าใครถ้าใครตามผมมานะฮะแล้วก็รวมถึงเราก็จะทำงานอย่างอื่นที่ที่เรารู้สึกว่าอ่าควรจะไปโฟกัสก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าแค่เลี้ยงลูกหรือแบบอ่าทำงานนี่ก็ชุดใหญ่แล้วครับก็เลยจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ครับผม
เออ
แล้วจริงๆแจ็คพนมไปบอกไหม
ไม่ได้บอกครับ
เอาแสดงว่าเราไม่บอกอ้าวแล้วมดดำ
แล้วแม่มดเขามาหมด
หมายถึงแม่อาจจะรู้จักผมว่าแบบว่าเออส่วนใหญ่แบบตามที่เขาพูดในข่าวไข่อะครับว่าแบบว่าเขาก็ไม่ได้เขาก็ตามส่วนใหญ่ก็ตามไอจีพี่ชาย
ข่าว
เออ
ที่ที่ในในในข่าวไข่อะนะครับแล้วก็เราก็ดูในข้อมูลจริงๆคือเราอะสนิทกับคุณแม่มดอยู่แล้วเพราะว่าก็ทำงานร่วมกันกระชาพาพาไปมูแล้วก็รวมถึงแฉอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วเรื่องรายละเอียด
เออ
in detail เนี่ยก็คือเป็นผู้ใหญ่เขาจัดการนะครับ
อ่า
เพราะคนเลยเข้าใจไงเข้าใจไปว่าแบบเออแจ็คเป็นคนมาบอกนะมาดามถึงรู้ตัวว่าแบบดิว
ไม่ไม่ไม่กล้าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเลยครับเพราะว่าเรื่องตัวเองยังไม่
ดิวเป็นคน unfollow อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รอดไม่รอดเลยครับพี่เพราะว่าไม่รู้ว่า เมียจะบ่นเมื่อไหร่เลยครับ
อ๋อ
เอาเอาเรื่องเรื่องผมก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้แบบไม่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 ค่อยไปยุ่งอะไรกับใครเท่าไหร่
ตอนนี้ก็คือเลี้ยงลูกแบบ
เลี้ยงลูกดีกว่าเลี้ยงลูกสำคัญสุดเพราะว่าลูกลูกจะเริ่มพัฒนาการคือการการกินนะครับก็เลยแบบว่าให้ความสำคัญในเรื่องของการกินเพราะว่าต้องเริ่มบดอาหารแล้วครับ
อ่า
แล้ว
ใช่ครับพี่ครับ
แล้วงานเข้าไหมอ่ะแบบเนี้ย
งานเข้า
เออ
เข้าเข้ายังไงครับ
พรีเซนเตอ
งานเข้า
ร์เออ
อ๋อมีมีมีบ้างนะครับจริงๆอ่าจริงๆแล้วงานก็จะเป็นคุณแม่เขาจัดการเลยครับ
อ่า
แสดงว่าก็มีติดต่อลูกมาเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ครับก็ก็เป็นความน่ารักของอ่าตัวน้องกับคุณแม่นะครับต้องขอบคุณคุณแม่ใบหม่อนที่แบบใบหม่อนเขารักลูกครับแล้วดูแลลูกดีแล้วก็ทำให้คนอื่นแบบเอ็นดูครับบางทีงานไหนที่แบบ ช่วยพี่ๆเขาได้ครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันแบบไม่ค่อยดีใครที่ส่งของมาแล้วก็ช่วยโปรโมทให้เต็มที่ครับ
ๆอ่าแล้วเราดูแบบถ้าเป็นงานที่ติดต่อมาแจ็คดูยังไงบ้างที่อันไหนที่แบบให้ลูกรับได้อันนี้ไม่ควรรับอะไรแบบเนี้ย
จริงๆอ่าอาจจะเป็นงานที่แบบ ที่แบบเด็กเขาไม่ไม่เหมาะฮะ เช่นแบบว่าเป็นวิ่งสี่คูณร้อยเมตรอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อน
อาจจะไม่รับ
เดี๋ยวก่อน
ใช่ใช่ คือมันมันไม่มีขนาดนั้นหรอกพี่เอาจริงคืองานที่มันเหมาะไม่เหมาะก็ผมว่าไอ้คนติดต่อมามันก็ต้องมีสมองในการคิดว่าแบบ คือเราเราแค่มองว่าเราแค่มองว่าอะไรที่งานที่เหมาะ
อ่า
ที่เด็กเนี่ยสำคัญเลยคือต้องให้เขาไปเจอสังคมสังคมเยอะๆ
อ่า
อย่างเช่นแบบ พอเจอคนเยอะๆเนี่ยครับภูมิต้านทานหรือจะความกลัวของเด็กอาจจะน้อยลง ผมก็เพิ่งศึกษานะพี่เพราะผมก็ ได้ได้ฟังจากผู้ใหญ่หลายๆคนบอกมาอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างไปเจอพี่มดดำเงี้ยเขาก็มีกลัว
อ่ะ
อ่า
มีกลัวแรกๆแล้วก็สักพักหนึ่งพอให้อยู่ไปนานๆสักพักก็คากิก็เริ่ม
คุ้นชินแล้วเออ
ชินแล้วชินแล้วครับ
ตอนนี้ก็คือชอบเลยชอบความประดับ
เขา พี่มดดำชอบครับ
เอาได้เหรอ
ใช่
เออ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นดวงดีของกากิครับ
อ๋อ เป็นไงบ้างชีวิตคุณพ่อ
เอ่อก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยแบบว่าเหนื่อยแต่มีความสุขนะครับเพราะว่าเอ่อลูกเนี่ยมาเติมเต็มในในสิ่งที่ทำให้เราแบบ
เออ เออ
มีสติในการใช้ชีวิต
อืม
มีแบบ ความอึดในการทำงาน
เออ
มีความแบบอ่า รู้เป้าหมายว่าควรจะทำอะไรให้ลูกอะไรเงี้ยครับ
เออ
แสดงว่าใช้คำว่ารู้ซึ้งคำว่าพ่อได้แล้ว
ใช่ใช่ผมว่า
เออ
ผมว่าผมเคยฟังผู้ใหญ่พูดมาว่าเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะมีครอบครัวจะรู้เองอะไรเงี้ยตอนแรกก็แบบเฮ้ยอะไรผู้ใหญ่คนนี้เพ้ออะไรอะไรเงี้ย แต่ปรากฏ
<laughs>
พอมีปุ๊บอ๋อเข้าใจบริบทของของคนนั้นแล้วที่บอกเราอะไรเงี้ย
คือทุกวันนี้ทุกวินาทีหาเงินก็คือแบบเพื่อลูกเพื่อลูกคิดแบบนี้เลย
ใช่เพื่อลูกแล้วก็ตัวเองด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วยครับเพราะว่ามันต้อง
เออ
balance ให้ได้ดีอะไรเงี้ยครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขอถามเรื่องเพื่อนเราแน็กชาลี
ได้ครับ ครับผม
ได้ตามข่าวบ้างไหมว่าแบบแน็กก็ช่วงนี้ก็แบบดราม่าถาโถมมากเลย
เออ
ผมไม่กล้าไปยุ่งเลยครับเพราะว่าจริงแล้วก็อย่างที่บอกนะครับยุ่งไปผมก็เจ็บตัวครับ
เออ
<laughs> มันเป็นเรื่องแบบ คนในครอบครัวครับแล้วเราเราไปยุ่งแล้ว ไม่รู้เขาจะดีกันเมื่อไหร่ครับแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับจริงๆเราแค่เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายครับขอให้ออกมาดีๆแล้วก็ แล้วก็แบบขอให้แบบ ลงตัวให้ดีครับขอให้โชคดีครับ
เราได้มีการทักไปหา
พูดคุยอะไร
ผมไม่ยุ่งเลยครับไม่ยุ่งไม่ยุ่งครับไม่กล้ายุ่งครับ
คุย เออ
ยุ่งมีแต่โดนครับผมไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นอะไรไงโอ้ผมเลี้ยงลูกดีกว่าครับ
เออเออ
แต่ก็เป็นห่วงใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ก็เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงเพื่อน
อ่าเป็นห่วงทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเป็นห่วงแบบเหมือนแบบแบบแบบถ้าถ้าผมทำรายการได้ครับก็ผมจะให้
ครอบครัวเนาะ
มามามาดีกันเลยครับ
ปรับปรับใจกันปรับใจ
มาดีกัน
อยากทำรายการให้เบียร์กันอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่หมายถึงแบบทุกทุกคู่หลายๆคู่
เออ
พอเธอพอเธออย่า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 ทะเลาะกันเลย
เออ
ฝุ่นฝุ่นมันเยอะ
เออ
ตัวนี้ก็อัปเดตตามข่าวสารไป
ใช่ใช่ผมว่าจริงๆแล้วทุกปัญหาในครอบครัวมันมีหมดแต่พวกคุณจะแก้กันยังไงก็อยู่ที่พวกคุณเลยว่ะเพราะว่าถ้าผมไปไปยุ่งเองเดี๋ยวผมซวย
เหมือน
เราก็ไม่อยากเราก็ไม่
เหมือนชาวเน็ตชาวเน็ตบางส่วนเขาก็อยากให้คนสนิทไปช่วยไปแนะนำไป
ไปไปเป็น กาวใจ
เตือน
ไปแนะนำไปเตือนอะไรอย่าง
ชาวเน็ต
ชาวเน็ต
เงี้ย
ชาวเน็ตใช่ไหม
เขากลับ
ใช
ชาว่เน็ตก็มายุ่งปุ๊บแล้วชาวเน็ตคนนึงก็เสือกอะไร ชาวเน็ตกับชาวเน็ตตีกันแล้ว ชาวเน็ตจะไอชาวเน็ตบอกไอแจ็คยุ่งหน่อยไอชาวเน็ตคนนึงเสือกอะไรครับแจ็ค เสือกเนาะแจ็คอะไร ไอ้นี่ก็ไม่เป็นไรก็เสือกต่อสิ
เออ
เอาใจเรา
ใช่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 
เออ
ตอนนี้ไม่ขอยุ่งกับใครดีกว่า
อย่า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 ด่าได้เติมเน็ตก็แล้วแต่เลย
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แจ๊คครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ฝากฝากอ่าพี่พี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่กุมภาเผื่อมีโปรเจกต์เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆด้วยนะครับ
ได
โปรเจก้ต์อะไรโปรเจกต์อะไรแง้มๆก่อน
คุยกันอะไร
ทำทำ
แง้มๆก่อนแง้มๆก่อน
insert ก่อน insert ก่อน
เดี๋ยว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 บอกไปครับ
อ๋อโอเค ดู insert ก่อน
เอา insert ครับ
ติดไปนะ
ครับ
เอ็นดู
ปวดเยี่ยว มาแล้วมาแล้ว
แจ็คกล้องพี่นะกล้องนี้นะหนึ่งสอง ครับแจ็ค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 
ครับพี่ได้เลยครับได้ครับ
กล้องนี้ด้วยนะ
ชาวเน็ตชาวเน็ต
ขอกล้องไลฟ์สดด้วยนะหนึ่งสองเลิศเกิน
ตอนแรกจะอยู่ตรงนี้
ธุรกิจ
แต่ตรงนี้ไหนครับ
วันที่ยี่สิบสี่
ฝากให้ให้
ชาวเน็ตกล้องชาวเน็ต
หมดแล้ว
กล้องตัวสงสารชาวเน็ต
ใช่
แจ้งของพี่นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ได้เลยครับ
ไปพี่ออย
ได้ได้ครับ โชคดีนะพี่
แล้วน้องปากีห้าแดง